กลุ่มผู้ก่อตั้งทั้งหมดเนี่ยนะคะเขามีคุณธรรมในในตัวเขาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าการสร้างโรงแรมเขาไม่ได้เพื่อที่จะเอารายได้ จริงๆเขาสร้างเพื่อที่จะให้คนที่ผ่านมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีที่พักนั่นคือวัตถุประสงค์แรกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ยึดติดจากตรงนั้นมาว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าเข้ามาเราต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดไม่มีการเอาเปรียบให้เขาได้ในสิ่งที่เขาจ่ายให้เขาได้ในสิ่งที่เขาควรจะได้ต้องมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขานั่นคือหลักของเราเลย ตอนนี้เรามีหนึ่งร้อยสามสิบคนเราก็จะพยายามพัฒนาทุกคนให้มีจิตอาสาอย่างเช่น เอ่อเราจะต่อเราจะสู้กันเรื่องการไม่ใช้พลาสติกหรือการให้ใช้พลาสติกลดลงการทำการใช้ถุงกระดาษมากขึ้นการใช้ทุกอย่างเป็นวัสดุจากธรรมชาติ การทำกระดาษจริงๆเราซื้อก็ได้แต่พี่ไม่ทำพี่ต้องการให้ทุกคนมีส่วนร่วมพี่สู้เอาซื้อกระดาษมาแล้วก็พับถุงกันเองเพราะฉะนั้นทุกคนในโรงแรมพับถุงเป็นทำถุงได้แล้วก็ทำถุงที่หิ้วอยู่ทุกวันเนี่ยค่ะคือถุงที่มาจากพนักงานเราทุกคนเพราะนั้นเขาเป็นจิตอาสาที่ทำให้แม้กระทั่งฝ่ายบัญชีฝ่ายจัดซื้อทุกคนเขาก็นั่งพับถุงโดยเฉพาะช่วงโควิดไม่มีอะไรทำเขาก็นั่งพับถุงกระดาษอย่างน้อยที่สุดเขามีงานทำ ก็จะมี job job description ออกมาว่าคุณน่ะมีหน้าที่อย่างนี้คุณมีหน้าที่อย่างนี้อย่างนี้เพราะฉะนั้นอะไรที่นอกเหนือจาก งานที่ได้รับมอบหมายหรือใน job description แล้วก็จะไม่ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าอันนี้มัน มันเป็นการดูเหมือนจะเห็นแก่ตัวแม้ว่าเขาจะทำตาม job description ก็ตามแต่ว่าเมื่อดูแล้วเนี่ยคุณไม่ช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนเหนื่อยแทบตายคือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอย่างบางครั้งจัดเลี้ยงมีงานเยอะ ในขณะที่ห้องพักไม่มีเพราะฉะนั้นห้องพักก็จะว่างจัดเลี้ยงก็จะเหนื่อยมากๆก็ไม่มีใครช่วยสุดท้ายเราก็ปรับใหม่ค่ะอันนี้คือปัญหาขององค์กรเมื่อก่อนนะคะว่าจะไม่มีการช่วยเหลือกันไม่มีการอาสาไม่มีอะไรเลยสุดท้ายเราก็ปรับใหม่ว่าโอเคทุกคนต้องทำได้ทุกหน้าที่ เราไม่ได้หมายความว่าเอาไปใส่ในหน้าที่โดยเราไม่เทรน เราก็มี process ของเราว่าทุกคนต้องจับมา train คนทุกคนต้องเสิร์ฟอาหารจัดเลี้ยงเป็น ต้องเสิร์ฟน้ำในจัดเลี้ยงเป็น ต้องเสิร์ฟอาหารในห้องท่าทองเป็น ต้องรู้เมนูในห้องท่าทอง เฉกเช่นเดียวกัน เมื่อห้องพักเต็มจัดเลี้ยงว่าง หรือคนอื่นว่างก็ต้องไปช่วย เพราะฉะนั้นทุกคนพี่หมายถึง every single one ทุกๆคน หนึ่งร้อยสามสิบ คนในองค์กร ต้องปูเตียงเป็น ต้องล้างห้องน้ำเป็น ต้องทำห้องเป็น นั่นคือเมื่อห้องมันเต็ม แล้ววันรุ่งขึ้นต้องมีห้องต่อเลย เป็นไปไม่ได้ที่จะฝ่ายแม่บ้านจะทำได้ครบได้โดย complete และ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทุกฝ่ายที่ว่างไปช่วยได้ ซึ่งอันนี้เราทำมาประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ ซึ่งในองค์กรนี้ค่อนข้างที่จะได้ผล เอ่อ พี่ยังไม่พูดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้ผลประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่มันต้องเป็นจิตอาสาจริงๆ ซึ่งอันนั้นต้องฟื้นฟู ต้องฟูมฟักมากๆ ให้เขามีแบบ มีจิตอาสาอยากทำเอง ตอนนี้มีกลุ่มหนึ่งละที่มีจิตอาสาอยากทำ อาอาสาเลยว่าตรงนี้ต้องการเนี่ยเขาอาสาไปเลย แต่บางกลุ่มยังต้องมีแบบว่าเรียกชื่อมาอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าพี่เชื่อว่าในอนาคตถ้าเขาเห็นเพื่อนช่วยกันทำ เขาต้องมีความละอายแก่ใจว่าฉันจะอยู่ได้ยังไงโดยไม่ช่วยเพื่อน หรือไม่มีความเอื้อเฟื้อ อย่างเช่นที่ในหลวงท่านตรัสไว้เหมือนกันว่าการบำเพ็ญประโยชน์ก็ทำให้เกิดความเอื้อเฟื้อแก่ในหมู่มวลมนุษย์ และความสามัคคีมันก็จะเกิดขึ้นในองค์กร เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็จะสร้างความสามัคคีในองค์กรด้วยเหมือนกัน ที่ทำทำจากข้างในหรือต้องพัฒนาคนให้ให้มีจิตจริงๆอ่ะมันถึงจะออกไปข้างนอกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่าเราละเลยภายนอกนะคะ การออกไปข้างนอกเราก็ทำในปัจจุบันนี้เราก็มีการบริจาคโลหิตทุกสามเดือน เราก็ตั้งหน่วยบริจาคโลหิตที่นี่ และเมื่อมีโควิด เราก็ช่วยกันทำหน้ากากผ้าเพื่อออกไปแจกข้างนอกเหมือนกัน อันนี้ก็คือร่วมแรงร่วมใจของพนักงานโรงแรมทั้งสิ้นน่ะ พี่พี่เองเนี่ยเราสนับสนุนเรื่องนักเรียนที่เกาะพะลวย ซึ่งเป็นนักเรียนยากจนมาก แล้วเขาจะมาที่โรงแรมทุกปีเพื่อจะมาสอบ เราก็จะให้ห้องพักเขาปีละประมาณ ห้าสิบ room night เพราะว่าเขามากันเยอะแล้วมาสอบ ในขณะที่เขามา พี่ก็พยายามที่จะป้อน เรื่องคุณธรรมให้เขา ป้อนเรื่องความเป็นจิตอาสา ป้อนเรื่องความเอื้อเฟื้อ การมีวินัยของเด็ก แต่เด็กเหล่านี้เชื่อเถอะค่ะ เป็นเด็กที่มีคุณธรรมมากจริงๆ โรงเรียนนี้น่าสนับสนุนมากๆ เพราะว่าเขาบริสุทธิ์มาก เขา virgin มากๆ และเขาไม่ได้รับ สิ่ง กระทบจากภายนอกเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นสังคมเขาอยู่แค่นั้น สังคมเขาบริสุทธิ์จริงๆ ละพี่เนี่ยดีใจมากที่ได้สนับสนุนเด็กพวกนี้ และเด็กพวกนี้มีเมตตา มีความเอื้อเฟื้อ เชื่อหรือไม่ว่าทุกครั้งที่เขามาข้ามเกาะมา เขาต้องแวะมาหา เขาเรียกแม่ เขามีความรู้สึกว่าเขาได้มาอยู่โรงแรมดีๆก็เพราะคนนี้เขาได้มาได้สัมผัสอะไรที่เขาไม่เคยสัมผัสเลยได้มาว่ายน้ำเขาอยู่ทะเลนะคะเขาอยู่ทะเลแต่เขามาขอว่ายน้ำในสระเขาไม่เคยว่ายน้ำในสระพี่ก็ให้เขาว่ายแม้กระทั่งเขาไม่มีชุดว่ายน้ำก็ต้องให้เขาในเมื่อ เราเห็นเพราะว่าเขาไม่มีความสามารถที่จะมีชุดว่ายน้ำคือเขาจะซื้อไปทำไมชุดว่ายน้ำในเมื่ออยู่ทะเล แล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องมีชุดว่ายน้ำจะให้เขาไปซื้อชุดว่ายน้ำเพื่อจะมาลงสระว่ายน้ำมันก็ใช่เรื่องก็เลยบอกโอเคค่ะลูกลงไปได้เลยและสิ่งเหล่านี้มันปลูกฝังให้เขาว่าการมีความเอื้อเฟื้อซึ่งเราเอื้อเฟื้อให้เขาก่อนเขาก็จะเรียนรู้โดยจิตของเขาเองว่าต่อไปเมื่อเขาโตขึ้นเขาก็มีความเอื้อเฟื้อและพี่เห็นเด็กเหล่านี้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีมากโรงเรียนนี้นี่สุดยอดจริงๆครับจริงๆต้องให้เครดิตกับผอ.เขาด้วยนะคะผอ.นี่เป็นมุสลิมนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้แยกแยะเรื่องศาสนาเขารับทั้งหมดแล้วเขาก็ทำได้ทุกเรื่องผอ.นี่มีหน้าที่ผลักดันซึ่งเขาน่ารักมาก ตอนนี้จริงๆโรงแรมวังใต้ก็เข้าไปอยู่ในแผน ซี เอส อาร์ สุราษฎร์ธานีเป็นแกนนำในการทำ ซี เอส อาร์ สุราษฎร์ธานีด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงในเรื่องของจิตอาสากับ ซี เอส อาร์ ไปด้วยกันนะมันเป็นรูทเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าต่อไปเราก็คงทำงานทางด้านข้างนอกมากขึ้นในองค์กรเองก็ทำนะคะไม่ได้ไม่ทำ <laughs> สุดท้ายสุดท้ายเราก็จะต้องหาเงินเข้าองค์กรด้วยเหมือนกันก็จะก็ก็มุ่งหวังว่าประชาชนก็คงเห็นว่าองค์กรที่มีคุณธรรมหรือองค์กรที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเราเพิ่งได้รับรางวัลเอ่อเอ่อรางวัลระดับทองจากกระทรวงทรัพย์เรื่องการบำบัดน้ำเสียค่ะ เราก็ได้เพิ่งได้มาปีปีที่แล้วเราได้ระดับเงินปีนี้ได้ระดับทองซึ่งมันต่างกันตรงที่น้ำที่ทรีตแล้วเราเอามาใช้งานได้ประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเราไม่มีเวสลงที่แม่น้ำเลยอันนี้ก็เป็นอันนึงซึ่งเราภาคภูมิใจมากที่เราทำได้ค่ะเมื่อก่อนเราก็ทรีตแล้วเราก็ลงแม่น้ำแต่ตอนนี้ทรีตแล้วเอามาใช้ได้แล้วเราก็ปลูกผักตะกอนที่ได้จากการการตกตะกอนของของน้ำเสียเราก็เอามาเป็นปุ๋ยในการปลูกผักที่ไร้สารเคมีแล้วก็มาใช้ในโรงแรมค่ะ ก็ก็เป็นการทำให้ครบวงจรนะคะก็สุดท้ายก็อยากจะทำให้เป็น zero waste นะคะแต่มันก็คงค่อนข้างยากเหมือนกัน <laughs> นะคะก็ เรามีความมุ่งมั่นก็จะฝากทุกท่านนะคะว่าการมีคุณธรรมที่ดีน่ะเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะมีนะคะแล้วก็ทำเถอะค่ะเพราะว่าตอนนี้เราต้องมุ่งสอนเด็กๆให้มีคุณธรรมให้มีจริยธรรมมากขึ้นเรา รู้สึกว่ามันจะขาดสิ่งเหล่านี้ไปหน่อยก็ก็ช่วยกันช่วยกันทำนะคะก็มุ่งหวังว่าเราอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายๆองค์กรช่วยกันทำแล้วก็จะทำเรื่องอื่นก็ได้นะคะไม่ต้องทำเรื่องจิตอาสาจะต้องทำเรื่องมีความมีวินัยหรือเรื่อง ความสุจริตอะไรก็ได้แต่พี่ว่าเมื่อเรามีจิตอาสาแล้วเนี่ยพอจิตมันบริสุทธิ์ทุกอย่างมันตามมาทั้งหมดอันนี้คือสิ่งที่พี่คิดถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้นะคะ โอเคค่ะขอบพระคุณค่ะ